มีบางท่านและหลายๆท่าน ที่ปฏิบัติธรรมไปแล้วรู้สึกว่า เริ่มจะไม่ชอบที่มนุษย์จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ปรารถนาจะเอาจะมีจะเป็นยื้อยุดฉุดกระชากซึ่งโอกาสของกันและกัน เป็นการขาดเมตตาอย่างยิ่ง มนุษย์ขาดเมตตาหาที่สุดหาประมาณไม่ได้ ไม่ชอบเลยที่จะต้องเจอกับเรื่องอย่างนี้ไม่ปรารถนาจะเห็นภาพลักษณ์แห่งความเป็นอย่างนี้ในความเป็นมนุษย์ที่มีอยู่ มันน่าจะมีเรื่องประเสริฐกว่านี้ไม่อยากจะมาพบกับเรื่องราวอย่างนี้ ก็ขออนุโมทนานะฮะเรื่องอย่างนี้ก็เป็นธรรมชาติธรรมดาของผู้ปฏิบัติเมื่อจิตมันปราณีตมันจะมีโอกาสมาเจอกับเรื่องอย่างนี้เอง มาเจอเรื่องแห่งการบ้าดีธรรมชาติจะโยนเรื่องบ้าดีให้กับท่าน ตอนนี้แหละการจำแนกแจกแจงถ้าเรามีสติไม่มากพอธรรมชาติแห่งความบ้าดีนี้จะพาให้เราไปเบื่อเบื่อ แต่มันจะเกิดการเบื่อชนิดเบื่อเบื่ออยากอยาก มันเบื่อไม่ขาด การที่มีโอกาสมาเจอกับสภาพนี้ให้ดูให้รู้ตามที่มันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันไป นี่คือธรรมชาติธรรมดาของจิตอย่าไปหลงมันอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน มันกำลังเป็นห้วงหรือช่วงเวลาเป็นหลุม แห่งความเชื่อชนิดหนึ่ง หลุมทางอารมณ์ชนิดหนึ่งเรามีโอกาสที่จะมาเจอกับหลุมทางจิตวิญญาณเป็นหลุมพรางที่จะหลอกให้เรารู้สึกว่าเราเบื่อแบบนี้ เมื่อจิตได้มาเจอกับธรรมชาติอย่างนี้นะครับเบื่อแบบนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อใจมันอย่าเพิ่งไปไว้ใจมันมันเป็นหลุมพรางทางจิตวิญญาณให้เรารู้สึกว่าเราเดินถูกทางที่จริงมันก็ยังไม่ใช่ความเบื่อที่ชัดเจนเบื่อในลักษณะนี้มันเป็นเบื่อเบื่ออยากอยากเป็นไปตามอารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์ชนิดที่มันปราณีตขึ้นมามันไม่ต้องการสิ่งที่ไม่ปราณีตแค่นั้นเอง อะไรที่ควรกับมนุษย์อะไรที่ไม่ควรกับมนุษย์เมื่อมันเจอสิ่งที่เหมาะสมที่มนุษย์ควรจะได้มันจะรู้สึกว่ามนุษย์ควรจะเป็นอย่างนี้สิ อาการบ้าดีในจิตของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราดี มันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากรับสิ่งไม่ดีมันจะเกิดภาวะที่อยากดึงเข้ามาและอยากผลักออกไปธรรมชาติธรรมดาของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ขอให้ดูมันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมัน เพราะมันไม่ใช่นิพพิทามันเป็นเรื่องของเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อชนิดนี้ไม่จัดเป็นนิพพิทาเป็นไปเพื่อการหลุดพ้น แต่มันเบื่อเพื่อจะทำสิ่งที่ดีขึ้นเพราะคิดว่าเรากำลังดีจิตของเรามันดีมันปราณีตมนุษย์ทั้งหลายก็ควรจะมีโอกาส ที่จะประพฤติในเรื่องดีๆอย่างที่เรากำลังมีกำลังเป็น จิตมันจะพาให้เราไปบ้าดีนะฮะมันจะมีบางช่วงมันเป็นเรื่องปกตินี่ก็คือธรรมชาติธรรมดานะครับดูมันต่อไปธรรมชาติกำลังจะโยนข้อสอบให้เราถ้าเราสอบผ่านเราก็มีโอกาสที่จะก้าวข้ามเรื่องอย่างนี้ การสอบผ่านคือการไม่ไปลงในอารมณ์ที่กำลังเป็นอยู่มีอยู่มันกำลังโยนให้เราบ้าดี อยากให้เราจัดการกับโลกทั้งโลกเลยแหละ มันจะเห็นว่าเออเราดีขนาดนี้แล้วคนอื่นก็ควรจะดีเหมือนที่เรากำลังดีอยู่ เป็นหินก้อนเดียวเป็นเม็ดทรายเม็ดเดียวที่อยู่ท่ามกลางหินก้อนใหญ่ แต่หินเม็ดนี้อยากจะจัดการทุกอย่างให้รู้สึกว่ามันต้องดีเหมือนอย่างที่ฉันเป็นนี่คือธรรมชาติธรรมดานะฮะเป็นกลไกทางธรรมชาติเป็นบ่วงของมารเล็กๆน้อยๆที่โยนมาให้เรา โยนให้เรากลายเป็นบุคคลผู้ดี มันจะพาให้เราติดดีและรู้สึกว่าข้าพเจ้าดีอย่างนี้คนอื่นต้องดีอย่างที่ข้าพเจ้าเป็น มันก็เลยจะรู้สึกว่าไม่ชอบเลยไอ้เรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยมนุษย์ควรจะดีอย่างนี้สิ ที่จริงอ่ะคือในใจ มารมันหลอกไว้ว่าเราคือคนที่ดีที่สุด เราคือผู้ปฏิบัติดีกำลังปฏิบัติไปเพื่อการสลัดทุกข์เป็นการปฏิบัติไปเพื่อเป็นอริยเจ้าเป็นการปฏิบัติไปเพื่อการออกจากทุกข์เป็นสิ่งที่ทำถูกแล้วตามแนวทางของพระศาสดา เรากำลังทำถูกที่สุดแล้วตามแนวทางของพระศาสดาความบ้าดีบ้ามีบ้าเป็นบ้าในความรู้ภูมิรู้บ้าในการปฏิบัติมันจะหย่อนให้เราป้อนให้เราเรามีเราเป็นนี่แหละมันกำลังสร้างอัตตาตัวใหม่ให้เราสร้างในคุณงามความดีว่าเราดีเรามีเราเป็นเราเลิศ มันจะโยนให้เราแล้วเราก็จะได้หลงมันถ้าเราไม่หลงมันเราจะมีโอกาสก้าวข้ามเราเป็นผู้ดูอยู่เห็นอยู่ซึ่งสิ่งกำลังเป็นอยู่ และไม่หลงมันอารมณ์ชนิดนี้มันจะโยนมาให้เราเป็นผู้บ้าดีเมื่อเราบ้าดีมันจะมีโอกาสพาให้เราไปบ้าเคร่งเคร่งในการประพฤติปฏิบัติเคร่งในการอยู่ในการกินในการมีในการเคลื่อนไหว มันจะเคร่งพอเคร่งเสร็จมันจะไปโยนเทียบกับคนอื่น อัตตาตัวใหม่มันจะมาซ้อนเราให้เรารู้สึกว่าเราเคร่งที่สุดเราดีที่สุดมันจะไปเบียดเบียนไปข่มคนอื่น นี่คืออัตตาตัวใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ถ้ามาถึงตรงนี้อย่าไปเชื่อมันนะครับมันเป็นอาการเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อที่จะทำสิ่งอื่น อยากที่จะทำสิ่งหนึ่ง มันคือกระบวนการทางจิตวิญญาณที่เป็นบ่วงของมารชนิดหนึ่งเหมือนกันมารโยนคุณงามความดีให้เรารู้สึกว่าเราดีมันคือโยนอัตตาให้เราซ้อนขึ้นมาว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติดี กำลังเป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์เลยแหละเนี่ยทำดีทำถูกแล้วทำต่อไปมารมันโยนมาให้ จงรักสิ่งนี้จงไม่รักสิ่งนั้นมันโยนความรักและความไม่รักโยนความชอบและความไม่ชอบ แต่ในความเป็นจริงธรรมชาติธรรมดาแห่งการเบื่อจริงๆชนิดที่เป็นนิพพิทามันจะต้องเจอกับธรรมชาติที่ชอบหรือไม่ชอบก็ได้ ประตูมันอยู่ที่นู่นตอนนี้เรากำลังเจอบ่วงมารกับดอกไม้มารที่เปิดโอกาสให้เราอยากจะมีสิ่งนี้อยากจะเป็นสิ่งนี้ไม่อยากได้สิ่งนั้นไม่อยากเห็นสิ่งนั้นไม่อยากมีสิ่งนั้น เมื่อเราเจอกับธรรมชาติอย่างนี้ถ้าเรามีสติมากพอเราจะแยกแยะได้ว่านี่กำลังเจอกับตัณหา ตัณหาความอยากที่จะมีอยากที่จะเป็นและก็อยากที่จะไม่มีไม่เป็น ตอนนี้เจอกับธรรมชาติอย่างยิ่งเป็นเรื่องของภวะตัณหา มันโยนให้เรามีให้เราเป็นในสิ่งนี้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากเห็นในสิ่งนั้น นี่คือธรรมชาติที่กำลังโดนป้อนเข้ามาเต็มๆนะฮะถ้าเรามีโอกาสเจริญสติเพิ่มเราจะมีโอกาสก้าวข้ามได้ง่ายเราจะเห็นธรรมชาติธรรมดาว่านี่ก็เป็นบ่วงของมารมันกำลังจะโยนให้เรารู้สึกว่าเราดีเราเด่น เราติดในกลไกของมัน เราจะมีวิธียังไงที่จะก้าวข้ามเรื่องอย่างนี้ไปได้ มีเรื่องเดียวก็คือเติมสติเข้าไปในขณะที่เจริญสมาธิอยู่สติก็ต้องมาให้ทันสติกับสมาธิต้องไปด้วยกันกลางๆอย่าไปให้อะไรมันมากไปหรือต่ำไป อย่าให้อะไรมันมากไปหรือน้อยไปถ้ามันไม่สมดุลกันมันจะพาให้เราไปหลง ตอนนี้เมื่อมีโอกาสมาเจออย่างนี้เจริญสติพอประมาณเจริญสมาธิพอประมาณทำต่อเนื่องให้มันสมดุลกันเกื้อกูลกันในที่สุดมันจะพาเรา รอดูอยู่อย่าเพิ่งไปเชื่อมัน และมันจะก้าวข้ามไปสู่กระบวนการถัดไปเพราะตอนนี้บ่วงของมารมันโยนโครมมาให้ จงบ้าดีจงรู้สึกว่าข้าพเจ้าดีข้าดีข้ามีข้าเป็นข้าเก่งที่สุด ข้ากำลังปฏิบัติถูกต้องแล้วดีแล้ว พระศาสดาทรงวางหลักการที่ดีที่งามไว้ให้เรากำลังทำถูกแล้วเนี่ยจิตของเรามันชอบแต่สิ่งที่ดี แต่ลืมไปว่าสิ่งไม่ดีเรากลับไม่ชอบเรากำลังชอบแต่สิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพราะเรากำลังยึดมั่นแต่ในสิ่งที่ดีแต่ลืมไปว่าธรรมชาติตรงข้าม มารโยนมาให้เฉพาะหน้าแล้ว ได้สิ่งนี้ชอบสิ่งนี้จงอย่าชอบสิ่งนั้นนี่มารกำลังโยนข้อมูลในส่วนดีให้เราเราให้เราติดดีก่อนแล้วเราจะเกลียดในสิ่งที่ไม่ดี อะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีเรารู้สึกไม่ชอบอยากจะผลักมันออกไปตอนนี้ธรรมชาติธรรมดาแห่งความรู้สึกอยากผลักอยากจะไม่เห็นอยากจะไม่มีอยากจะไม่เป็นเป็นความอยากชนิดหนึ่งนะฮะมันเป็นเรื่องของจิตปาณีตมันจะมาเจอกับธรรมชาติเรื่องดีเรื่องมีเรื่องเป็นแล้วมันจะผลักในเรื่องที่ไม่อยากมีไม่อยากดีไม่อยากเป็น นี่คือกลไกธรรมชาติบ่วงของมารชนิดหนึ่งนะครับมันหลอกให้เรากลายเป็นผู้ดีจิตที่มันมีโอกาสมาเจอกับเรื่องนี้มาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของดอกไม้มารมันเปิดโอกาสให้เราอยากจะดี รักดีอะไรที่ไม่ดีไม่เอาไม่ชอบจะโยนทิ้งไปตอนนี้คือฝั่งนี้ถ้าดูให้ดีมันคือภวตัณหา ความอยากดีอยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ดีๆงามๆนี่แหละความดีมันจะอัดให้เรากลายเป็นบุคคลผู้กำลังบ้าดี และสิ่งที่กำลังตรงกันข้ามเป็นธรรมชาติแห่งความไม่ดีไม่นั่นไม่นี่ไม่นู่นรู้สึกมันไม่ดีทั้งหมด จะให้เรารักแต่สิ่งดีไม่รักในสิ่งที่มันไม่ดีตอนนี้ธรรมชาติโยนให้เรามาศึกษาตรงกลางว่าเราจะสามารถอยู่ตรงกลางได้ไหมหรือเราจะหลงไปในธรรมชาติแห่งดีสุดหรือว่าเกลียดสุด ถ้าเรารักดีอยู่เราจะต้องเกลียดในสิ่งไม่ดีอยู่ดี มันเห็นธรรมชาติธรรมดานะครับถ้ามีโอกาสเจริญสติจะเห็นอ้าวนี่ก็ส่วนของมารเหมือนกันเราจะไปเชื่อมันเรากำลังกลายเป็นบุคคลผู้กำลังรักดีเกินไป ติดดีมากเกินไปใครทุกข์เราก็ทุกข์ ในกรณีฝั่งตรงข้ามล่ะ สิ่งที่ตรงกันข้ามล่ะ เมื่อกี้เราได้สิ่งดีๆเรารักสิ่งดีๆพอเจอกับสิ่งที่มันไม่ดี มนุษย์ทำเรื่องไม่ดี มนุษย์สร้างบรรยากาศที่ไม่ดีโอกาสที่ไม่ดีดำเนินจิตที่เป็นไปเพื่อความไม่ดีเรารู้สึกไม่ชอบรับไม่ได้ถ้าเราไม่มีสติเราจะหลงในอารมณ์ชนิดนี้รู้สึกว่าเราดีสิ่งนี้ไม่ดีไม่เอามันจะเกิดอาการยื้อสิ่งนี้และผลักสิ่งนั้นถ้าใจมันเจอสิ่งนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อมันนะฮะมันเป็นอาการเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่ในกลุ่มของดอกไม้มารปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุเออมันจะรักใครก็ช่างของมันมันจะเกลียดใครก็ช่างของมันให้มันมันทำหน้าที่ไปตามเหตุของมันนี่มันเรื่องของจิตเมื่อมาเจอในธรรมชาติอย่างนี้ให้เรารู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่เป็นฝั่งดีเราก็ไม่ควรหลงสิ่งที่เป็นฝั่งไม่ดีเราก็ไม่ควรเกลียด มันจะเปิดโอกาสให้เราศึกษาตามความเป็นจริงถ้าสติดีพอมันเห็นว่าอ้าวอย่างนี้ก็มีอยู่อย่างนั้นก็มีอยู่ไม่จำเป็นต้องรักที่สุดหรือเกลียดที่สุดธรรมชาติธรรมดามันมีฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนั้นก็มีเหมือนกัน พอมีสติปัญญาจะรู้สึกวางอยู่ตรงกลางก่อนและเดินหน้าต่อไป แต่ถ้าเรามีสติไม่เพียงพอปัญญาไม่เพียงพอมันจะรู้สึกว่ารักในสิ่งนี้ดีแล้วเกลียดในสิ่งนี้ดีแล้วเกลียดมันเลยเกลียดมันเลยรักในสิ่งนี้รักในสิ่งนี้เรากำลังทำดีเรากำลังทำถูกรักสิ่งนี้ไปและเกลียดสิ่งนี้ไปมันจะพาให้เรารักสิ่งนี้และเกลียดสิ่งนี้นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเพิ่มเติมว่าธรรมชาติธรรมดาอย่างนี้มันมีอยู่ในโลกอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน ถ้าจิตมาเจอซึ่งสภาพธรรมอย่างนี้อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อมันมันกำลังหลอกให้เรารักสิ่งนี้และเกลียดสิ่งนี้ ถ้าเรามีโอกาสหลงไปตามมันมันจะทำให้เรายึดสิ่งนี้และเกลียดสิ่งนั้นอย่างเป็นจริงเป็นจังและมันก็จะหลงอยู่ในอารมณ์ของสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันเรามีหน้าที่เดียวตอนนี้คือเติมสติเติมสมาธิให้มันสมดุลกันเกื้อกูลกัน เมื่อได้สองอย่างนี้พอประมาณสมดุลกันมันจะพาเราข้ามไปเองอัตโนมัติเราจะไม่ใส่ใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเพราะเป็นสิ่งที่กำลังอยู่ข้างทางริมทางเรามีหน้าที่เดินตรงกลางทางอย่าไปหลงในอารมณ์ที่กำลังมีมันโยนให้เราดีก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมันมันโยนให้เรารู้สึกไม่ดีไม่ชอบสิ่งนี้ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมันเรามีหน้าที่ดูมันอยู่ฉันกำลังศึกษาอยู่ทำหน้าที่เป็นนักศึกษาที่ดี ตอนนี้ดอกไม้มาในฝั่งนี้ในส่วนที่เป็นภวตัณหามันหลอกให้เรารู้สึกอยากดีอยากมีอยากเป็นชอบในสิ่งที่กำลังดีๆเนี่ยแหละมันกำลังหลอกให้เราติดในสิ่งนี้รักในสิ่งนี้ปรารถนาจะมีจะเป็นในสิ่งนี้และก็หลอกให้เราเกลียดในสิ่งนี้ ถ้าเราสติปัญญาไม่มากพอเราจะหลงในสิ่งที่กำลังรัก และเกลียดในสิ่งที่กำลังไม่ชอบ มันจะทำให้เราเจอในเรื่องอย่างนี้แล้วก็ตกอยู่ในหลุมพรางของมันตอนนี้เติมสติเติมสมาธิพอประมาณแล้วก็นิ่งดูอยู่ อย่าเพิ่งไปใส่ใจมันอารมณ์นี้เกิดขึ้นช่างหัวมันเพราะธรรมชาติธรรมดาจะมุ่งหน้าไปสู่กระบวนการเห็นตามความจริงว่าฝั่งนี้ก็มีอยู่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ธรรมชาติธรรมดาของสิ่งทั้งหลายสองหน้าแห่งสัจธรรมมันมีอยู่คู่กันอยู่ตลอดธรรมชาติในฝั่งนี้ฝั่งดีก็มีอยู่ฝั่งไม่ดีไม่น่ามีไม่น่าเป็นก็มีอยู่ ฝั่งที่ดีมันกำลังหลอกให้เราติดอยากมีอยากเป็นอยากทำในส่วนที่ฝั่งไม่ดีมันกำลังหลอกผลักให้เราอยากไม่มีอยากไม่เป็นอยากไม่ทำ ไม่อยากพบไม่อยากเห็นไม่อยากเป็นไม่อยากเข้าไปยุ่งในสิ่งนี้นี่คือธรรมชาติธรรมดาที่มันกำลังโยนมาให้เรารู้ถ้าเราไม่รู้เราก็จะหลงมันหลงรักในสิ่งดีหลงเกลียดในสิ่งไม่ดี ตอนนี้เจริญสติสมาธิพอประมาณแล้วเราจะมีโอกาสก้าวข้ามไปเองอย่าไปรู้สึกรักหรือเกลียดชอบหรือไม่ชอบในทันทีทันใดเพราะธรรมชาติอย่างนี้มันจะผูกเราไว้มันเป็นบ่วงของมารที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามาดีแล้วเรามาถูกแล้วเราชอบสิ่งที่ดีแล้วเหมาะที่สุดสำหรับชีวิตของความเป็นมนุษย์แล้ว ถ้าเราหลงในอารมณ์มันเมื่อไหร่มันจะมัดเราไว้ในทันทีมัดทั้งฝั่งที่ดีและไม่ดีนี่แหละมันจะมัดเราไว้ในความมีความเป็นไม่มีไม่เป็นภวตัณหากับวิภวตัณหาจะเข้ามาจัดการเราได้อย่างเต็มที่เรามีโอกาสตอนนี้เจริญสติเจริญสมาธิเดินไปตรงกลาง เฝ้าดูอยู่ซึ่งสองฝั่งของสัจธรรมนี้ อย่าให้มันมายุ่งในใจเราและเราจะก้าวข้ามธรรมชาติอย่างนี้ไปด้วยดี มีโอกาสที่จะก้าวข้ามในธรรมชาติอย่างนี้ไปและจะมีโอกาสพัฒนาตนพัฒนาจิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไปสู่การเข้าถึงธรรมชาติแห่งความเป็นจริงเพื่อจะมายอมรับตามความจริงว่าสิ่งนี้ก็มีอยู่สิ่งนี้ก็มีอยู่เมื่อใดที่จิตไปเจอกับธรรมชาติแห่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์มันจะกลับมายอมรับตามความจริงว่าสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้ก็มีก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวธรรมชาติบริสุทธิ์บริบูรณ์ที่จิตเรามีโอกาสจะพัฒนาก้าวข้ามไปถึงธรรมชาติแห่งการถึงธรรมนั้นมันจะพาให้เราเห็นตามความเป็นจริงว่าอย่างนี้ก็มีอย่างนี้ก็มีมันคือเรื่องธรรมดาทั้งหมดเลยตถตาจะเกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วก็วางมันไว้ไม่ไปในอารมณ์รักไม่ไปในอารมณ์เกลียดมันจะมีทั้งรักทั้งเกลียดนี่แหละแต่เราไม่ไปยุ่งกับมันและมันก็จะไม่มายุ่งกับเรามันจะไม่มีอะไรมาก้าวข้ามมาร่วงเกินมาบีบคั้นมาย่ำยีบีทาสภาพจิตที่กำลังเป็นอยู่ มันไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะวางในสิ่งที่กำลังเห็นอยู่ข้างทางนั่นแหละ วางในสิ่งที่เห็นที่มีที่เป็นเนี่ยที่เคยเห็นที่เคยมีที่เคยเป็นเมื่อจิตพัฒนาไปสู่กระบวนการที่ถูกต้องไปสู่กระบวนการแห่งการเข้าถึงธรรมตามความเป็นจริงบริบูรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมันจะพาให้วางเรื่องอย่างนี้เองมันจะเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันจะวางออกไปเองไม่มีใครมาบอกว่าช่างมันเถอะวางมันไปเถอะจิตมันจะวางของมันไปเองเพราะมันเห็นสาระและอสาระของสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ มันจะดำรงจิตอยู่เป็นปกติและไม่ให้สิ่งที่รักหรือไม่รักมาปรากฏขึ้นในใจมาเหยียบย่ำใจเราได้ จิตที่มันเข้าถึงความบริสุทธิ์แล้วมันจะไม่ปล่อยให้อารมณ์รักหรือไม่รัก เข้ามาย่ำยีบีถาเข้ามาเหยียบย่ำในใจอีกได้ มันจะเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ดีสุดแล้วไม่จำเป็นต้องปล่อยให้สิ่งนี้หรือสิ่งนี้เข้ามาย่ำยีบีถาได้อีกมันจะปล่อยไปเองอัตโนมัติมันเห็นสาระและอสาระตามความเป็นจริงแล้วก็วางเองไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกว่าวางไปเถอะมันจะวางด้วยจิตใจที่มันรู้ตามความเป็นจริงมีปัญญาเกิดขึ้นตามความจริงแล้ววางของมันเอง รู้ตามความเป็นจริงแล้วมันจะวางเองแค่นั้นเองตอนนี้มีหน้าที่ดูอยู่เจริญสติเจริญสมาธิทำไปเรื่อยๆเหตุมันพร้อมเมื่อมันเข้าสู่ประตูอมตะธรรม มันจะวางเองมันจะเคลียร์เองทุกอย่างมันจะไม่เกาะในจิตเอง